สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพี และผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีครับ วันนี้ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งบอร์ดนะครับ หลายคณะทีเดียวนะครับเช่นประธานและกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย นอกจากนั้นก็ยังมีประธานกรรมการและคณะกรรมการ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับคณะชุดนี้มีทั้งหมด10ท่านด้วยกัน1ใน10ก็จะมีชื่อของท่านดร.เสกสกล อัตถาวงศ์เป็นกรรมการ การนิคม อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย ดร.เสกสกล อัตถาวงศ์นั้นนะครับได้รับแต่งตั้งเป็น ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคือที่ปรึกษาท่านรองพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับ1ตำแหน่ง หลังจากนั้นเมื่อวันที่15พฤศจิกายน 2566 ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่11ซึ่งประกอบไปด้วย นครพนมมุกดาหารสกลนคร วันนี้ มติของคณะรัฐมนตรีก็ได้เพิ่มเติมอีก1ตำแหน่ง นั่นก็คือคณะกรรมการ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ไปติดตามบางช่วงบางตอนกับทีมโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวมติประชุมรัฐมนตรีวันนี้บางช่วงบางตอนเชิญครับ
และอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการ คณะกรรมการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ จำนวน10ท่านด้วยกันนะคะ1นายยุทธศักดิ์สุพศรนะคะเป็นประธานกรรมการค่ะ และที่เหลือนะคะจะเป็นกรรมการนะคะ มีพลเอกกนิษฐ์นะคะชาญปีชาค่ะ แล้วก็นายทศพลนะคะกิจวงศ์วิมานค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลค่ะ นายสุเมธตั้งประเสริฐนะคะแล้วก็นายธนวัฒน์ปัญญาสกุลวงศ์นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะรองศาสตราจารย์อนามัยดำเนตรนะคะ นายเอกภัทระนะคะวังสุวรรณค่ะ และนางนันทิตานะคะศิริคุปค่ะเป็นกรรมการผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านรองเจริกาครับ
อีกหนึ่งรัฐวิสาหกิจที่สำคัญคือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.เขามีบทบาทในการผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศไทยในการออกไปขายของอ่ะพูดง่ายๆเวลาท่านนายกจะเดินทางไปขายอะไรเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเขาจะพกการนิคมอุตสาหกรรมไปด้วยนะครับประธานกรรมการนะครับได้แก่
ใช่ คุณยุทธศักดิ์สุภสรนะคะก็เป็นอดีตผู้ว่าการทสท.นะคะคุณหน้าคุณตาการส่วนกรรมการนะคะพลเอกกนิษฐ์ชาญปรีชยาค่ะเป็นอดีตสวเข้ามานั่งด้วยคุณทศพลกฤษวงศ์วิมานเป็นอดีตเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมค่ะทางนู้นแหมจริงๆก็อยากได้หน้ามาด้วยนะคะคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตที่ปรึกษานายกประยุทธ์คือท่านเนี้ยขอ
แรมโบ้อีสาน
ไฮไลท์นิดนึงขอไฮไลท์นิดนึงเนี่ยมติครม.ได้มีการแต่งตั้งนะด้วยความสามารถนะคะของคุณเสกสกลนี่แหละได้มานั่งต่อนะคะเป็นกรรมการบอร์ดในส่วนของ
กนอ.
การนิคมอุตสาหกรรมนะถัดมาค่ะรองศาสตราจารย์ดร.อนามัยดำเนตรนะคะคณบดีอุตสาหกรรมบริหารม.เกษตรที่ตรงสายเลย
ครับมีนี่ด้วยนะคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลเป็นรองเลขาธิการและรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.แล้วก็มีคุณเอกพัฒน์วังสุวรรณรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและอดีตสอน.นางนันทิตาสิริคุปรองอธิบดีกรมศุลกากรคุณสุเมธตั้งประเสริฐนะครับกรรมการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติและนายธนวัฒน์ปัญญาสกุลวงศ์
นะคะ
นะครับทั้งหมดนี้ก็คือกนอ.นะครับซึ่งมีความสำคัญในการผลักดันด้านอุตสาหกรรมของประเทศนั่นเองนะครับ